ก ข้อที่ 2 73.483 ประมาณเป็น 2 ตำแหน่งได้เท่ากับ 73.48 ถูกไหมคะ
ถูก
ข้อที่ 3 58.283 ประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งได้เท่ากับ 58.28 ถูกไหม
ถูก
มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ของแก้ม ใครที่เหมือนแก้ม ดูนะคะ ข้อที่ 1 23.85 ประมาณค่าทศนิยม 1 ตำแหน่งได้เท่ากับ 23.9 ถูกไหม ถูกหรือไม่ถูก
ไม่ถูก
ถูกหรือไม่ถูก
ถูก
ถูกหรือไม่ถูก ถูกค่ะ ก็ถูกก็ถูกดังๆ ข้อที่ 2 54.274 ประมาณค่าทศนิยมได้ ประมาณค่าทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ 54.27 ถูกหรือไม่ถูก
ถูกค่ะ
ข้อที่ 3 53.518 ประมาณค่าทศนิยมได้ ประมาณค่าทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ 53.52 ถูกหรือไม่ถูก
ถูก
อ้าว วันนี้นะคะก็หมดชั่วโมงคณิตศาสตร์แล้ว ไอติมของเรา ให้ไประบายสีต่อในชั่วโมงว่างแล้วค่อยมาส่งนะคะ
ครูคะ มันเขียนยังไงคะ
อะไรนะ เอาถาม เอาคำถามสุดท้ายถามว่า เราเรียนการประมาณค่าทศนิยม เราสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร
ไปตลาด
ไปตลาดทำยังไงไปตลาด ไปซื้อของ มีใครเอาไปใช้อย่างอื่นได้อีก มีไหม
ไปขายของ
ถ้าเป็นอุณหภูมิร่างกายของเราประมาณได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ถูกต้อง
ครูคะ เสร็จแล้ว
ทีนี้เราจะใช้ในสถานการณ์ที่ต้องรีบตัดสินใจเร่งด่วน ถึงต้องมีการประมาณค่า เอาถึงเวลารับประทานอาหารเที่ยงแล้ว ติด เอากาวติดเลย ติดข้างหลัง เอา พร้อมไปกินข้าวเที่ยงหรือยังคะเนี่ย
ยังเลย
เอาค่อยๆเก็บ เก็บเอาไว้ก่อน แล้วค่อยทำ เอาปรบมือห้าครั้ง ปรบมือห้าครั้ง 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 ยังมีคนไม่ปรบมือ ปรบมือห้าครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ทีนี้หัวหน้าบอกความเคารพค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ